ก่อน
ผมอยู่ลาวหรือผมอยู่กรุงเทพเนี่ยแดดนี้
<laughs> ก่อนเข้าไปที่แคมป์นะก็แวะกินเฝอนะ เฝอนี่จะเลยทางเข้าไปนิดหน่อย อ๋อเป็นร้านเล็กๆไม่ใหญ่ ระหว่างทางก็แวะกิน น้ำอ้อยบดนะน้ำอ้อยบด เครื่องแก้วละ20 บาท เสร็จละ แก้วหนึ่งนี่กี่ท่อนครับแก้วหนึ่ง อ๋อเหรอแล้วแต่ปริมาณบอก
สบายดีครับ
ไม่ใช่
จากเราเต็มรถเลยจอกเท่าไหร่ครับ เอาด้วยแก้วเอาด้วยแก้วจอกละ20 บาท สั้นๆเดี๋ยวหาคนเดียวก่อนเอาตังเราจ่าย
อ๋อได้ได้
เอาขายดีขายดีหมาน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 
เอาปั้นเลย เพราะว่าเข้ามามันห่อใหญ่ แต่บ้านพี่คาวกว่านี้ แต่นี่มันแบบซ่าๆไม่คาวมาก
เดี๋ยวน้ำอะไรไปไหน
นี่ดีกว่า
ถนนโอเคนะ
นี่ร้านอะไรนี่อันนี้
สเต็ก
ตำแซ่บ
เออส้มตำเลยนะ
ร้านน่านั่งด้วยนะ ริมทุ่งเลยอะ ร้อนที่ผาย
อากาศน่าจะดี
ฟันโคนแล้วนี่โคน
คนทาม
คนงามเลย
คนขาม
คนขาม ใจไงเหมือนสาดโค้งแหละปกติหญ้า
ข่าวก็พี่โฟแหละมาอัปเดต
ปกติหญ้าสองฝั่งทริปนั้นผมไปพอดีหญ้าสองฝั่งมันจะคุมอยู่แล้วไงต่างคนต่างใจเอ๋ใช่ไหมสัญชาตญาณมันก็ต้องหักหลบใครหลบมันใช่ไหม
วัด
วัดเรา
วัดเยอะมากเลย แป้ง
นี่มีแต่หมอกควันทางนั้นนะนี่
บริเวณพื้นที่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดิน อันนี้ก็จะเป็นริมน้ำ มีต้นไม้ใหญ่ จะดูรกๆซะหน่อย นี่ก็เป็นไอโน่นะ อยู่ที่ขุนกองแลงนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะอธิบาย เกี่ยวกับความเป็นมาของขุนกองแลงให้ฟังนะครับ
ที่ไปที่มา ชาวบ้านทุกๆวันศีลเนี่ยขุนกองแลงเนี่ยจะได้ยินเสียง
วันศีลนี่คือวันพระ
วันพระ
อ้าวโอเค
15ค่ำ
ครับ
จะได้ยินเสียงกลองตุ้มตุ้มตุ้ม
อืมครับ
จะได้ยินเสียงกลองทุกๆวันพระ ในโซนหัวขุนในโซนวังลึกของมัน
ที่มีตาน้ำผุดที่ว่านะครับอืมครับ
ใช่ที่เป็นตาน้ำใช่เดี๋ยวจะพาไปดู
ครับ
ครับ
ขุนกองแลงแลงนี่คือ
ทุกๆทุกๆวันศีลตอนแรงตอนเย็นนะพี่
อ๋อตอนเย็นอ้าวโอเคอ๋อทุกๆวันพระตอนเย็นอ้าวโอเคโอเค
ตอนเย็นตอนกลอง ตอนเย็นจะได้ยินเสียงกลอง
ขุนกองแลงโอเคอ๋อก็คือที่มาประมาณนี้นะครับ
ตอน แรงย่อมาจากตอนเย็น
จ้าพอโอเคครับ
กลองก็ตีกลองเนี่ย
อ๋อโอเค
ตีกลองที่ขุนมันเป็นขุนเป็นวังน้ำเขาเรียกว่าขุน
ขุนนี่คือความหมายที่นี่คือ
ตาน้ำ
วังน้ำ
วังน้ำ
วังน้ำอืมครับครับอ๋อโอเคขุนกองแลงได้ได้
ใช่ ขุนกองแลง
โอเคงั้นขอบคุณหลายๆครับ จากจุดจอดรถนะเราก็ ขนของ ข้ามแดน <laughs> ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะไปหาที่แคมป์นะ หลังจากข้ามน้ำมานะ ก็เป็นพื้นที่ แคมป์ขนาดเล็กของเรา ก็จะติด ผาหินปูน
4 โมง 4 โมงครึ่งขึ้นจุดชมวิว ใช้เวลาขึ้นอยู่ 20 นาที เราถ่ายรูปแล้วก็ 20 นาทีอยู่ตรงนั้น พอดีชั่วโมงหนึ่ง5 โมง 5 โมงครึ่งลงมาลอยน้ำว่ายน้ำเล่น ใครจะฟรีไดฟ์ใครจะสกูบ้าแจ้งมาเลย ผมจะเอาแทงมา เอาไว้ให้
ตรงจุดไหนครับ ไม่ใช่แถวแคมป์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แถวแคมป์ต้องเดินไป
อ๋อ ต้องเดินไปอีกอ๋อ
ต้องเดินไปประมาณกิโลนึงแหละ ขี่รถไปก็ได้รถตู้ไป ขี่รถตู้ไปแล้วก็จอดแล้วก็เดินขึ้นไปเลย มันก็ไม่ไกล ก็จบทริปวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็เข้าถ้ำ เข้าถ้ำนี่แหละ เข้าถ้ำนี่ประมาณ 30 นาที ออกมาเล่น zipline ตอนเช้าจบตอนแรกไป พายเรือคายัก บ่ายโมงหา4 โมง 2-3 ชั่วโมงแล้วพายเรือ เราจะพาย adventure เป็กเคยไปแล้ว โดน เสีย ซ่อมได้นะพี่เป็ก
ทำได้แล้ว
โดนเสียเครื่องหนึ่ง
โดน
วันสุดท้ายวันที่3จะไปโรยตัวลงถ้ำนะครับแต่ระยะทางมันจะค่อนข้างยาก ลงถ้ำที่50 เมตร เราจะเดินทางแบบ โอ้โหหินมีน้ำหนอ เดี๋ยวเอาโดรนบินขึ้นไปดูก็ได้ ว่าเราจะไปได้หรือไม่
ไม่ถ้าเกิดเราไปเราลอยตัวถ้ำพรุ่งนี้ได้ไหม
พรุ่งนี้เช้า
เปลี่ยนโปรแกรมไอ้วันที่2อ่ะเป็นวันที่3แทน
ตัวนั้นจะใช้เวลาหมดวันเลยนะ
ทั้งหมดมันดีกว่าไงเพราะว่าเราไม่รู้ว่า เผื่อสมมติว่ามันใช้เวลาหมดทั้งวันใช่ไหม1 วันถ้าเกิดเราใช้วันที่3เนี่ย เกิดมันไม่ทันหรือเราอยากสำรวจต่อมันจะได้มีกิจกรรมทำต่อ เพราะว่าอย่างไอกิจกรรมที่เราจะล่องแก่งหรืออะไรพวกเนี้ยมันมาทำอีกทีนึงก็ได้ แต่ว่าไอ้โรยตัวลงถ้ำเราอยากจะสำรวจให้มันเต็มที่อ่ะเราใช้เวลาให้มันเต็มที่เผื่อมันมีอะไรที่มันมากกว่าที่ทางนี้ลงไปแล้วเจอหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะได้แบบเฮ้ยมีที่ใหม่ได้ไปนี่อะไรใหม่ที เหมือนมาทำงานอ่ะนะมาทำให้เต็มที่
ได้แต่ว่าผู้หญิงน่าจะไปไม่ได้นะ ผู้หญิงนี่น่าจะไปไม่ได้นะ
เพราะ
ทางมันยากมันกันดารมากเลย
สบายโอ้โหถึงทุกคน
ได้
ไม่ไปนี่โดนประนามเลยนะ
ไม่เราเข้าแคมป์ได้นะ เราเข้าแคมป์ได้ไหมได้นะ
เดี๋ยวเอาโดรนเดี๋ยวผมจะเอาโดรนบินไปให้ดูก่อน ทางมันจะไป
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่น้ำออกจากถ้ำนะ
ได้แล้วอยู่
เดินจากแคมป์มาประมาณสัก100 เมตรนะประมาณนี้
คลิปนี้ได้ ตัวขาย
โอเคเป็นแอ่งน้ำ
พี่คิงหันมาหน่อย เขาบอกได้ตัวขายแล้ว โอ้โห
ถ่ายแล้วจะลง
เก็บหลักฐาน
นี่อาจจะมี6
นี่ก็จะเป็นแคมป์กลางนะ สาวๆกำลัง ช่วยกันทำกับข้าวนะมีพ่อครัวใหญ่นะพ่อครัวแบงค์ พ่อครัว ฮะอันนี้อะไรนะครับเห็ด
หมกเห็ดหมกเห็ด
อันนี้มันมิชลินหรือเปล่าเนี่ย
ยางรถยนต์
<laughs>
เลย
อันนี้ไข่นกกระทา
ดีไหมบอยในรูปที่ถ่าย มีเรื่องราวไหม ที่เดินว่า พิเศษมาดีๆจริงๆอยากได้ภาพ ที่เดินบนสะพานแต่ว่าเห็นเป็นคนเป็นภาพนี้ใช่ป่ะ เห็นเป็นคนแบบคนเต็มเฟรมบนนะ
โอเคเรียบร้อย
เสร็จแล้วบอกนะป้า
อร่อยอร่อยไม่รู้
ทำไม ไม่เอาอะไรไอ้เจ้าสัตว์อ่ะ นี่หนูมันมี4 อันหนูจะนั่งทำงาน เก็บตังค์กับพี่แป๊ก
ลุยข้าว
อะไรดีวะ
มาเลยมาพร้อมกันเลย มากินพร้อมกันเลย
นี่ก็จะเป็นบริเวณแคมป์นะ รถตู้จะจอดอยู่ฝั่งโน้นนะ ตรงกลางก็จะเป็นลำห้วยนะอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางของรถ ATV นะกิจกรรมรถ ATV ก็จะขับมาทางนี้ ผ่านลำห้วย นี่ก็เต็นท์ อันนี้ก็แคมป์กลาง ติด หน้าผาหินเลยนะ อากาศหัวค่ำก็จะอบอ้าวนิดนึงนะแต่ก็ไม่ถึงกับร้อนมาก เช้านี้ก็ตื่นมาเฮฮากัน
เป็นเค้กเลย เอางี้ว่าจากแคมป์อ่ะ59อ่ะ
ว้าว ว้าวโอ้ไกลกว่านั้น